ก่อนที่เราจะแยกย้ายไปพักผ่อนนะคะ นิวอยากให้เพื่อนๆฟังคลิปนี้ค่ะ ที่นิวตัดบางช่วงบางตอนของน้องแน็กชาลีที่เขามีการขิง FC ของเขานะคะ รวมไปถึงการวางแผนแนวความคิดของเขานะคะ ว่าจะทำอะไรยังไงกับ FC ในงาน meeting ที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่งเสียดายนิวไม่ได้ไปแต่นิวอยากให้เพื่อนๆฟังค่ะ คนที่ไม่ชอบน้องแน็กชาลีนะคะ เข้ามาฟังก็พยายามทับมือเอาไว้นะคะ อย่าคอมเมนต์อะไรที่ไม่น่ารักเข้ามานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอนิวที่เมืองไทยค่ะ โอเคนะคะลองฟัง
ผมเนี่ยจริงๆมีต้องบอกว่า FC ผมเนี่ยรวยหลายคนมากนะครับ FC ผมนี่คือมีตังค์แบบรวย FC ผมเป็นแบบมหาเศรษฐี หลายคนมากนะเขาก็อยากเห็นงาน meeting ที่มันแบบ ใหญ่โตสวยหรูอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่า เหมือนที่แบบ คนอื่นเขาจัดกันอะไรเงี้ยชั่วหน่อยคนชั่วหน่อยนี่ผมจะ วิ่งลงเวทีปุ๊บผมวิ่งหนีกลับบ้านเลยเดี๋ยวแบบว่า ร้องเพลงให้สนุกนะเพื่อนๆ2-3 ชั่วโมง เนาะกินอาหารกินข้าวกันร้องเพลงบนเวทีเสร็จปุ๊บผมหนีกลับบ้านเลย <laughs> ร้านหมูกระทะอยู่ที่ไหนผมยังไม่รู้เลยผมพูดจริงๆนะตัวผมยังไม่ได้ไปเลยเดี๋ยวต้องเตรียมไปซ้อมก่อนแบบว่าเดิน แล้วก็เดี๋ยวสุ่มให้ FC ที่แบบไม่ชอบกันมานั่งโต๊ะเดียวกันตีกัน <laughs> แต่ว่าให้โต๊ะห่างๆก่อนห่างกันหน่อยเวลาแบบเอื้อมมือจะได้แบบหลบกันทันFC น่ารัก ไม่หรอก FC ผม น่ารักอยู่แล้วเวลาเขาไม่ชอบกันใช่ไหมเขาไม่ชอบกันแม่อะไรกันแต่เวลาเขาไปหน้างานเขาแกล้งทำเป็นชอบกัน <laughs> เขาก็แกล้งทำเป็นแบบว่าเขาเกรงใจเราอะนะเขาก็เลยแกล้งทำเป็นแบบเออชอบกัน <laughs> แล้วก็ค่อยไปทะเลาะกันหลังบ้านต่อ ดีก็เรื่องดี
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้ฟังความในใจนะคะ มุมมองของน้องแน็กชาลีที่มีต่อ FC ของเขานะคะ จะบอกว่าน้องแน็กขิงเกินไปว่า FC ของเขารวยระดับ มหาเศรษฐีก็แบบพูดยากอะเนาะพูดยากมันปฏิเสธยากอะเพราะมันคือเรื่องจริงนะคะ ก็ ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงเนาะ คนที่ไม่ชอบน้องแน็กชาลีมาฟังคลิปนี้ก็ทับมือเอาไว้นะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเนาะ ต้องแบบว่าทำใจเนาะในส่วนของคนที่ได้กดบัตรนะคะ กดบัตรทันที่จะไปงาน meeting น้องแน็กชาลีที่จะถึงนี้นะคะ ก็ พยายามอย่าอัดคลิปนะคะ ลงคลิปมาขิงกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนิวจะหมั่นไส้ค่ะ <laughs> นะคะว่านิวคงไม่ได้ไปนิวอยู่สวีเดนนะคะไงก็ไม่ต้องมาขิงกันมากนะคะเอาแค่พอประมาณค่ะ มันน่าจะโกรธมากเลยนะคะ ซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่ทราบค่ะว่า ร้านปิ้งย่างอยู่ที่ไหนใช่ไหมจะไปร้านหมูปิ้งย่างหมูกระทะกัน อะไรประมาณนี้จากที่นิวฟังในคลิปเนาะก็ ขิงกันแค่พอประมาณนะคะ ไม่งั้นอย่างนิวจะมาโห <laughs> อิจฉาค่ะ ใดๆเลยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะสำหรับ CL และนี่คือมุมมองความน่ารัก เขามีความสุขมากเวลาเขาพูดสังเกตหน้าตาแววตาของเขานะเขาภูมิใจมากๆ แล้วเขารับรู้ได้ค่ะว่า ถึงแม้ว่า FC ของเขาจะมีความเห็นต่างห้ำหันกันนะคะ แต่เมื่อใดที่น้องแน็กเกิดประเด็นดราม่าโดนรังแกนะคะ ทุกคนพร้อมที่จะวางนวมไว้ที่พื้นค่ะ แล้วก็มาร่วมมือกันช่วยให้กำลังใจน้องแน็กชาลีนะคะ ไม่ว่าจะพลังเงียบหรือสู้กันอยู่หน้าสนามเนาะทั้งหลังเขาเรียกว่าอะไรนอกสนามในสนามแล้วก็เบื้องหลังเนาะออกมาปกป้องน้องแน็กกันเต็มที่ซึ่งเขาเห็นค่ะเขารับทราบ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอนิวได้ฟังคลิปที่เขาพูดนะคะ นิวรู้สึกยิ้มตามในมุมมองของเขานะคะ คือเขารับรู้รับทราบค่ะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เอ่ยทุกท่านเอ่ยชื่อทุกท่านนะคะ แต่นิวเชื่อว่าน้องแน็กรับทราบแล้วเขารับรู้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จงสุขใจนะคะที่ได้เป็น FC ของน้องแน็กชาลีค่ะ ส่วนคนที่ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเขาไปค่ะ ให้เขาอยู่ในจุดความทุกข์ของเขาจะดีที่สุดค่ะเราอย่าไปอะไรกับเขานะคะ ก็คือให้อภัยกันเนาะอย่าไปโกรธอย่าไปอะไรนะคะ ส่วนคนที่แอนตี้น้องแน็กชาลี จะพิมพ์อะไรมาก็ใช้สติกันดีๆนะคะ เพราะมันคือเรื่องจริงมันแก้ไม่มันปฏิเสธไม่ได้ค่ะ โอเคนะคะ